เอาให้มันสะใจไปเลยนะสามชุดอุ้ย มีดอกไม้เอ้ยมีดอกมีดอกด้วย เห็นปะ ดอกสวยมากเลยสีม่วงอ่ะ นี่ อ๋อเราสามารถไปให้ได้สองฝั่งให้ตรงนี้ก็ได้ให้ตรงนู้นก็ได้ใช่ปะ เออแต่คนเขาก็มาให้กันตรงนี้นะ บรรยากาศนะครับ อันนี้คือ ที่เนี่ยเขาจะมีแบบว่าคนมอญอยู่เยอะนะคนไทยคนมอญอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีแบบแล้วก็มีภาษาแบบภาษามอญอะไรอย่างเงี้ยนะอยู่ น่าจะภาษามอญแหละคิดว่านะเพราะว่าแบบคนมอญอยู่ที่นี่เยอะนะฮะ อ๋อนี่เขาให้ให้แบบว่าแถวนี้ เฮ้ยเนี่ยมันมีดอกมีดอกสวยมากเลยดอกสีม่วง โอเคโอเคเดี๋ยวแบบมาให้อาหารปลาตรงนี้กัน ปั๊บปั๊บ โอ้ นี่เลยนะทุกคน มาให้อาหารปลา ปึ๊บนี่ ปึ้ง ปั๊บ โอ้ ปลาอุ้ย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 เยอะเยอะแยะอุ้ยบรรยากาศดีมากเลย นี่ นี่คือวัดกำแพงบางจากนี่ขนมปังข้าวหอมจังเลยอะ <laughs> หอมมากอยากกินกับไอติมแอะอยากกินนะเด้อยากกินอะเด้ อยากกินละเด้ มาตรงนี้ใช่ไหมนู่นโยนไปนู่น จบ นกไม่ให้จ้ะ เขาไม่เขาไม่ให้ให้นกจ้ะ นู่น ปับวิเรือมาแรงมาก อุ้ยปลาเยอะมากเลยอะ ปับ หมดแล้ว แล้วขนมปังเขาไม่แพงนะที่เนี่ยขนมปังเขาแค่แค่สิบบาทบางที่ขนมปังยี่สิบนะ ที่เนี่ยสิบบาทโอ้ยตรงนั้นเราเคยไปนั่งกินข้าวแล้วนั่นร้านนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ เออเนี่ยเราเราไปกินข้าวร้านนั้นแหละแล้วเราก็มาเที่ยวงานวัดกำแพงบางจากฝั่งนี้โอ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 ้โห โอ้ คุณป้าระวังวิกหลุดนะ ระวังวิกหลุดนะ แรงมากเลยอะลมพัดแบบบุ๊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 บเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เราแกะห่อที่สองนะ อ่าไป แซ่บๆนะทุกคน สาธุน้องปลา ส่วนมากคือเวลามา มาแบบทำบุญเราก็จะ ส่วนมากเราก็จะแบบ ให้อาหารปลาซะมากกว่าเนาะ <laughs> เราอาจจะไม่ไม่ค่อยแบบไปทำบุญอย่างอื่นนะทุกคนเราจะให้อาหารปลาให้อาหารเอ่อน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะ ใครแบบว่าทำบุญอย่างอื่นก็แล้วแต่เนาะ เรา ชอบให้อาหารสัตว์ เราไม่ค่อยชอบทำบุญอย่างอื่น ครับ ขอแกะอีกหนึ่งเนี่ยถุงสุดท้าย สามสิบบาท ซื้อมาสามอัน อ่ะเอาใกล้ๆแล้วกันเอาปลามันชุกชุม โอ้ นุนเรือตรงนู้นคือเรือข้ามฟาก ป้าดอ๋อเขามาส่งคุณป้าเมื่อกี้แล้วเขาก็กลับ คุณป้าใช้แบบเรือด่วนนะ <laughs> ใช้ระบบเรือด่วนนะโยนไปโอ้ดูปลาก็มากินคือมีเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอก โอ้โห อืมไปแล้ว สุดท้ายแล้วนะครับทุกคนสุดท้ายแล้วนะครับอ้าวอ้าปากเร็วปุ๊บ แปะ สุดท้ายแล้วหมดแล้ว หุยวัดสวยจังเลยวัดกำแพง แต่ว่ามันต้องนั่งเรือข้ามฟากไปฝั่งด้านนู้นน่ะแล้วแบบเราก็ต้องนั่งเรือกลับนะเพราะว่าฝั่งนู้นมันจะเดินทางยากหน่อย เมื่อก่อนเราจะแบบไปลงตรงปากเกร็ดตรงนี้แหละแล้วเราก็นั่งแท็กซี่ครืดยาวไปนู่น อืม คราวนี้ก็ไม่ยากเนาะถ้าจะมาวัดกำแพงแบบเวลามีงานเนี่ย ก็มานี้ แล้วก็นั่งข้ามมา <laughs> แล้วก็ข้ามไปนี้ ไป ไปหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วเดี๋ยวไปให้ที่วัดอันนี้อีก เดี๋ยวไปคนละจุดไปคนละจุด มันมีที่ให้หลายจุดนะทุกคน ทิ้งขยะก่อน ปั๊บ ไปเดินทางกันต่อวัดไผ่ล้อมนะครับได้มาอีกสามนะครับ อีกสามสิบบาท อ๋อ เราให้ทางนี้อ๋อเขาให้ทางนี้ นี่นี่มาให้ทางนี้มาให้ทางนี้ โอ้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะทุกคน อ๋อเนี่ยมาให้อาหารปลาตรงนี้ได้เลย โอ้เต็มเลย อ๋อ นู่น แล้วแต่ว่าให้อะไร อ่ะไปดูทางนี้ดีกว่า ไปฝั่งนี้ดีกว่า ตรงนั้นแบบมีคนให้แล้ว นี่มาฝั่งนี้เลยจบจบ วางของแป๊บนี่นะครับ เรามาให้อาหารปลากัน ตึง ตึงอุ๊ยร่วง ตึง อ่า หมดแล้ว คือให้เป็นอันใหญ่ไปเลยฟึบ โอ้โห ภายในพริบตา อีกอันนึงตึง ตึง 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 นี่ออกไปข้างนอก จบจบอุ้ยอยู่ตรงนู้นก็มี หมดแล้วโอ้บรรยากาศดีมากตรงเนี้ย ลมเย็นมากอ่ะ เนี่ยมานั่งมานั่งแบบ ลมเย็นๆอุ้ย ไม่น่าขาดหรอกนะมันเป็นมันเป็นโซ่อะ <laughs> ถ้านั่งคนเดียวถึงขนาดขาดพังนี้ก็ พิจารณาเลย โอ้เย็นมากเลย ชิลมากเอาไปหาซื้อซื้อน้ำ มานั่งแบบสบายๆ ไปไปหาของกินกัน